สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน เป่าฮาโมนิก้า สองตอนแรกนั้นทบทวนนิดหนึ่ง นะครับ หยิบฮาโมนิก้าขึ้นมาเสียงต่ำต้องอยู่ทางซ้ายมือ เสียงสูงอยู่ขวามืออยู่แล้ว ฝึกนะครับในการเป่า ดูด เป่า เป่าดูดเป่าดูดเป่าดูดฝึกให้สมองกับปากมันคุยกัน <laughs> มันสัมพันธ์กันมันถามกันว่ารูนี้ นะครับโน้ตตัวนี้เสียงตัวนี้มันอยู่แห่งหนตำบลใดนั่นคือชั่วโมงแรก ชั่วโมงที่สองผมก็พูดถึงเรื่องของการ จับฮาโมนิก้านะครับใช้นิ้ว นะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับเข้าไปนะครับพอดีเลย อันนี้ขนาดสิบหกรูนะครับมันจะพอดีมือ นะครับแล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ลมแบบนี้นะครับ แล้วมือขวาก็ประกบด้านล่างเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะผ่อนลมให้มันพลิ้วไหว นะเหมือนใบไม้ เหมือนลูกคอทำนองเดียวกันนะครับ นะนั่นคือชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงนี้ที่ผมเป่าไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงไก่ฟ้า นะครับ เทคนิค ที่เป่าไปเมื่อสักครู่นั้นก็คือว่า ในนี้นะครับฮาร์โมนิก้ามันจะมีอยู่สองแถวแถวบนกับแถวล่าง นะครับ ให้เอาริมฝีปากบน นะริมฝีปากบนนี้ ปิด พยายามปิดพยายามให้ ลมเข้าลมออกเนี่ย มันออกยาก มันจะพลิ้วเองยกตัวอย่าง เห็นไหมครับนะนี่ดูดเข้านะ อ่า มันจะ เข้าออกยากเสียงมันก็จะพลิ้วได้เหมือนกันนี่คือเทคนิคใหม่ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะฝึกนะครับขอให้ท่านฝึก นะครับให้ เสียง คุ้นเคยกับเรา นะครับพยายามเป่าเข้าเป่าออกให้สมองกับปากคุยกันให้ได้แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วท่านจะเป็น และที่สำคัญบางท่านบอกว่าจะเป่าเพลงอะไรคุณณรงค์นะครับ เอ่อจริงๆแล้วในสมัยโบราณเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กเป็นหนุ่มๆเนี่ยผมก็จะมี สมุดอย่างนี้เขาขายกันนะครับหนังสือ อันนี้คือหนังสือวิธีเป่าหีบเปกอาหีบผักเพลงนะครับ หีบเพลงปากขออภัย นะครับขายกันนานแล้วครับแบบนี้ นะครับเป็นเนื้อเพลงเหมือนกัน นะครับจะบอกตัวโน้ตแต่ว่าตัวโน้ตของเขาจะขึ้นด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบว่ากันไปในนี้แหละครับเขียน นะครับแต่ฝึกจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านฝึกลักษณะที่ว่า ท่านร้องเพลงอะไรได้ ชั่วโมงแรกผมบอกว่าสมัยผมเป็นเด็กร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีได้ ผมก็ เป่าเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนเลยแต่ตอนหลังมา ปากเราสมองเรามันคุยกันได้แล้วรู้เรื่องแล้วนะครับก็สามารถที่จะเล่นเพลงได้ ในหลายเพลงเพราะฉะนั้นท่านร้องเพลงไหนได้ก็เป่าเพลงนั้นนะครับถ้าร้องไม่ได้ไปหาซื้อหนังสือแบบนี้ คงไม่มีใครแล้วครับท่านปริ้นเอาจากคอมพิวเตอร์แล้วกัน นะครับผมผมซื้อไว้นานแล้วเพราะว่าผมสนใจและก็ชอบที่จะเป่า ได้ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับเดี๋ยวให้ผมสอนวิธีการเป่าสอนวิธีการจับเทคนิคต่างๆเรียบร้อยแล้วผมจะมาเป่าแต่ละเพลงและเพลงให้ฟังให้หลังจากนี้ไปก่อนนะครับเทคนิคที่ผมสอนไป ขอให้ไปฝึก นะครับฝึกทีละ step step แล้วให้ท่านเป่าเพลงที่ท่าน ร้องได้มันจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับเวลาเรา เป่าได้เนี่ยเราอยากเป่าเราอยากจะซื้อเราอยากจะหาเดี๋ยวซื้อหายังไงชั่วโมงต่อไปค่อยมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่าเราควรจะซื้อ แบบไหนดีมาเป่าในยุคแรกๆยุคโควิดที่มันเหนื่อยหน่ายกันตอนนี้ครับรู้สึกเครียดเหลือเกิน ก็หันมาพักผ่อน <coughs> กันในตอนนี้นะครับ กับเพลงนี้เพลงไก่ฟ้าเอ่ยสั้นๆนะครับพอเป็นตัวอย่างนะครับ ครับสวัสดีครับ